เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูสกิลและความสามารถของฮารักนะครับซึ่งเป็นฮีโร่แสงมืดตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาให้เราสุ่มในอีกไม่กี่วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสกิลของเขาจะโหดแค่ไหนและทำอะไรได้บ้างนะครับ Richman Shop ร้านเติมเกมที่ถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด 24 ชั่วโมงเปิดให้เติมแบบ UID แล้วกับเกม AFK Journey เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นและสำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลองสำหรับเล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำ LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ Emulator ที่เร็วที่สุดสำหรับเล่นเกม Android บน PC ตอนนี้มีเกมเปิดบริการให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับหากใครสนใจผมมีลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปหรือจะเข้าไปโหลดได้ที่ ldplayer.net ได้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่สกิล ulti ของเขากันเลยนะครับซึ่งสกิล ulti ของฮารักเนี่ยบอกเลยว่าความสามารถเยอะมากๆนะทุกคนมีอยู่แบบ 5-6 ความสามารถเลยนะอย่างแรกเลยก็คือพอฮารักเขาใช้สกิล ulti เนาะเขาจะโจมตีศัตรูต่อเนื่อง 10 ครั้งนะจะคล้ายๆกับสกิล ulti ของซินแบดเลยนะครับที่เป็นการฟันศัตรูรัวๆเนาะของฮารักก็เหมือนกันนะครับเป็นการฟัน 10 ครั้งต่อเนื่องแต่ว่าในทุกครั้งที่เขาโจมตีเนี่ยเขาจะงัดศัตรูขึ้นบนอากาศเรื่อยๆนะครับหรือก็คือเป็นสกิล CC นั่นแหละเนาะอันนี้คือความสามารถแรกนะทีนี้ความสามารถที่2นะครับก็คือในแต่ละครั้งที่เขาโจมตีนะครับเขาก็จะทำความเสียหายเพิ่มเติมด้วย 6% ของ HP ที่สูญเสียไปของศัตรูนะครับแต่ว่าจะทำได้สูงสุดไม่เกิน 120% ของพลังโจมตีของฮารักนั่นเองความสามารถที่3นะครับการโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะทำความเสียหายเพิ่มเข้าไปอีก 200% นะครับและทำให้ศัตรูล้มด้วยนะคือ 9 ครั้งแรกเนี่ยเขางัดศัตรูขึ้นกลางอากาศเนาะเป็น CC และ 1 แล้วพอโจมตีครั้งที่ 10 เป็นครั้งสุดท้ายนะครับทำ damage เพิ่มแล้วก็ทำให้ศัตรูล้มด้วยนะครับเป็น CC 2 ต่อเลยนะทุกคนต่อไปความสามารถที่ 4 ในระหว่างที่เขาใช้สกิลนี้เนี่ยเขาจะไม่โดนสกิล CC เลยนะครับและก็ความสามารถที่ 5 เป้าหมายที่โดนฮารักฟันเนี่ยจะไม่สามารถฟื้นฟูได้เนาะถึงแม้ว่าจะมีเพื่อน heal หรือตัวเองมีความสามารถในการ heal อะไรก็ตามแต่เขาจะไม่สามารถ heal เลือดตัวเองขึ้นมาได้เลยนะครับและความสามารถที่ 6 ฮารักเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูเสียเลือด 40% ต่อวินาทีเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับคือแค่สกิลเดียวเนี่ยมีความสามารถเยอะมากๆนะทุกคนทีนี้ต่อไปสกิลที่ 1สำหรับสกิลนี้ของฮารักเนี่ยเขาจะมุดลงดินแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูที่อ่อนแอที่สุดนะครับหรือว่ามีค่าพลังชีวิตต่ำที่สุดในสนามนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำ damage ใส่ศัตรูตัวนั้น 250% นะครับพร้อมทั้งทำให้ศัตรูตัวนั้นกระเด็นถอยหลังด้วยนะซึ่งในระหว่างที่ฮารักเขามุดอยู่ใต้พื้นเนี่ยก็จะได้รับสถานะอมตะด้วยนะทุกคนและก็ทุกครั้งที่เขาช่วยเหลือหรือว่าสังหารศัตรูได้นะก็จะ reset สกิลนี้ได้ด้วยนะครับเอาง่ายๆว่าเขามุดไปสังหารศัตรูตัวหนึ่งปุ๊บสกิลนี้ถูก reset เขาก็มุดใหม่นะครับแล้วก็ไปโจมตีศัตรูตัวใหม่เพิ่มนะครับถ้าตัวที่ 2 ตายเขาก็จะมุดไปโจมตีตัวที่ 3 อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะทุกคนคือมุดเรื่อยๆอ่ะเรียกได้ว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างโกงและก็น่าปวดหัวมากๆเลยนะถ้าเราไปเจอใน PVP นะทุกคนแต่ว่า ยังไม่รู้นะว่าถ้าเราไปเจอระดับสุลต่านเหมือนกัน แล้วก็แบบตัวละครฝั่งตรงข้ามเขาถึกๆอย่างเงี้ยมุดไปโจมตีศัตรูมันอาจจะไม่ตายก็ได้เนาะถ้าเป็นกรณีแบบนี้ยังไม่ทราบนะครับว่ามันจะดีจริงไหมนะแต่ว่าเบื้องต้นเท่าที่คนเวียดนามเขา test กันเนี่ยคือมันดูโกงจริงนะครับตามความสามารถที่เราอ่านเลยเนาะต่อไปสกิลที่ 2 ของฮารักนะครับฮารักเขาก็จะเข้าสู่โหมด feast นะครับซึ่งไม่มั่นใจว่าเซิร์ฟไทยเขาจะใช้คำว่าอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเพจเนี่ยเขาจะใช้คำว่าโหมดงานเลี้ยงนะครับผมแต่ว่าโหมดงานเลี้ยงเนี่ยมันแปลกๆอ่ะผมขอเรียกว่าโหมดกระหายละกันเนาะก็คือพอเขาเข้าสู่โหมดกระหายปุ๊บเนี่ยเขาจะเพิ่มอัตรา critical และก็เพิ่มค่า haste หรือว่าความไวให้กับตัวเองอย่างละ 50 หน่วยเป็นเวลา 12 วินาทีนะครับแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเขาช่วยเหลือหรือสังหารศัตรูได้โหมดกระหายของเขาเนี่ยก็จะถูก reset นะครับหรือก็คือเขาก็จะยังอยู่ในโหมดกระหายนี้เรื่อยๆนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าเขาไม่ได้ฆ่าหรือไม่ได้ช่วยเหลือเลยเนาะผ่านไป 12 วิปุ๊บแล้วเขาออกจากโหมดกระหายนะครับฮารักเนี่ยเขาก็จะรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีนะครับหิวกระหายนะแบบหิวข้าวอย่างเงี้ยเขาก็จะคลั่งนะครับทุกคนในระหว่างที่เขาคลั่งเนี่ยเขาจะกิน unit บนสนามนะครับซึ่งเขาจะไม่สนเลยนะว่าจะเป็นมิตรหรือว่าศัตรูนะขอแค่ตัวนั้นเนี่ยมีค่าพลังชีวิตต่ำที่สุดบนสนามหรือว่าค่าพลังชีวิตเนี่ยเข้าเงื่อนไขในการกินของเขาซึ่งตัวที่ถูกกินเนี่ยก็จะไม่นับพวกตัวที่เป็น summon เนาะจะกินเฉพาะ unit ที่เป็นฮีโร่เท่านั้นนะแล้วก็ตัวที่ถูกกินจะตายทันทีนะครับหรือเอาง่ายๆว่ามันเป็นสกิลบังคับตายนั่นแหละคล้ายๆกับสกิลของซากาลิต้านะครับที่ถ้าเลือดลดถึงเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดเนาะซากาลิต้าก็จะปัด unit ตัวนั้นเนี่ยกระเด็นออกนอกสนามไปเลยทันทีนะครับเป็นการบังคับแพ้ทันทีเนาะของฮารักตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเลือดของศัตรูอยู่ในเงื่อนไขที่ถูกต้องเนี่ยเขาก็จะกินตัวนั้นและบังคับตัวนั้นตายทันทีนะครับแต่ข้อเสียก็คือเขาไม่สนใจนะว่าจะเป็น unit ของฝั่งตัวเองหรือฝั่งศัตรูนะครับกินหมดเลยนะครับเพอๆเนี่ยเขาจะกินเพื่อนตัวเองหมดสนามก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งความสามารถของสกิลนี้เนี่ยที่คนต่างชาติเอาไปลองเล่นในเซิร์ฟเวียดนามนะครับเขาจะเอาไป combo กับทารีนนะเพราะว่าทารีนเนี่ยไม่มีทางตายเนาะถ้าเขาตายเขาก็จะกลายเป็นไข่นะครับพอเป็นไข่ปุ๊บเขาก็เกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นฮารักเนี่ยก็เลยเอาไป combo กับทารินได้ดีนะกินทารินเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วนอกเหนือจากนี้นะครับในระหว่างที่ฮารักกินอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่โดนสถานะผิดปกติอะไรด้วยนะพวก debuff ต่างๆเนี่ยจะไม่โดนเลยนะครับผมส่วนเงื่อนไขในการกินหรือบังคับตายของฮารักเนี่ยมันก็มีอยู่นะครับก็คือถ้าศัตรูตัวนั้นมีพลังชีวิตเกิน 200% ของ ATK ของฮารักเขาจะไม่สามารถกินได้นะถ้าเลือดมันเยอะเกินไปเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถกินได้นั่นเองเนาะคือถ้ามันไม่มีเงื่อนไขตรงนี้เข้ามาเนี่ยฮารักน่าจะโกงมากๆนะครับสมมติว่าศัตรูเลือดเต็มอยู่เนี่ยฮารักใช้สกิลนี้ปุ๊บก็คือสวบตัวนั้นหายไปเลยนะครับคือแบบนั้นเนี่ยมันก็คงจะโกงมากจนเกินไปเนาะเขาก็เลยมีเงื่อนไขในการกินมาให้อยู่นะครับก็คือต้องมีพลังชีวิตต่ำกว่า 200% ของพลังโจมตีของฮารักนะถึงจะถูกกินได้นั่นเองนะครับผม โอเค ทีนี้ต่อไปมาดูในส่วนของสกิล Hero Focus กันบ้างนะครับ สกิลนี้เนี่ยที่เลเวล3นะฮารักเนี่ยเขาก็จะเพิ่มพลังดูดเลือด 12 หน่วยนะครับในระหว่างต่อสู้เนาะและก็ทุกครั้งที่เขาช่วยเหลือหรือว่าสังหารศัตรูได้เขาก็จะดูดเลือดเพิ่มได้อีก 3 หน่วยนะครับและก็สูงสุดเนี่ยจะเพิ่มได้อยู่ที่ 12 หน่วยนั่นเอง ต่อไปมาดูในส่วนของสกิลอาวุธประจำตัวกันบ้างสำหรับสกิลนี้นะครับเมื่อฮารักช่วยเหลือหรือว่าสังหาร unit ใดๆก็ตามบนสนามนะครับรวมถึง unit ฝั่งตัวเองด้วยนะครับที่เขาสามารถกินเพื่อนร่วมทีมของตัวเองได้เนาะถ้าเขาช่วยเหลือหรือว่าสังหารได้นะเขาก็จะได้พลังโจมตีหรือ HP สูงสุดของ unit ตัวนั้นมาด้วยนะครับผมอย่างละ 60% เนาะแต่ว่าจะสะสมได้สูงสุดไม่เกิน 220% ของพลังโจมตีพื้นฐาน และก็ HP สูงสุดพื้นฐานของตัวฮารักเองนะซึ่งสกิลนี้เนี่ยมันสามารถกินเลยก็สะสมได้เรื่อยๆนะครับอย่างเช่นฮารักช่วยเหลือหรือว่าสังหารศัตรูได้ตัวหนึ่งเนาะหรือสมมุติว่าเขาไปกินศัตรูมาตัวหนึ่งอ่ะเขาก็จะได้พลังโจมตี 60% และก็ HP 60% ของ unit ตัวนั้นมาใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเขาไปกินเพิ่มตัวที่2นะครับก็จะได้พลังโจมตีและก็ HP สูงสุดมาอีก 60% นะครับก็เอาไปรวมกันกับเซตแรกนะครับกลายเป็นว่าเขาได้พลังโจมตีมา 120% และก็ HP มา 120% นั่นเอง ซึ่งเขาสามารถกินและก็สะสมแบบเนี้ยไปได้เรื่อยๆนะจนสะสมได้สูงสุดอยู่ที่ 220% นั่นเองนะครับซึ่งมันจะไม่สูงไปมากกว่านี้นะยกเว้นว่าเราจะตีบวกอาวุธขึ้นไปนั่นเองซึ่งถ้าเพื่อนๆตีบวกอาวุธขึ้นไปเป็นบวก10นะครับถึงจะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์สูงสุดตรงนี้ขึ้นมาเป็น 260% ได้นั่นเองนะครับผมและก็ที่อาวุธตีบวก15ก็จะได้ความสามารถใหม่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะสามารถฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองได้นะเมื่อเขาช่วยเหลือหรือว่าสังหาร unit ตัวนั้นนะครับโดยเปอร์เซ็นต์ในการฟื้นฟูเนี่ยจะเท่ากับ 50% ของ HP สูงสุดของ unit ตัวนั้นที่ถูกกำจัดนั่นเองนะครับผมจากเดิมที่เขาจะได้พลังโจมตีและ HP สูงสุดมาอย่างละ 60% เนาะพอตีบวกอาวุธเป็น 15ปุ๊บเขาก็จะสามารถ heal ตัวเองได้ด้วยนะครับโอเคทีนี้สกิลสุดท้ายที่ระดับเลอเลิศบวกนะครับก็คือฮารักเนี่ยเมื่อเขาช่วยเหลือหรือว่าสังหารศัตรูได้ 2 ตัวนะเขาก็จะสามารถฟื้นฟูพลังงานได้ 700 หน่วยนะหลังจากที่เขาใช้สกิล ulti นะครับยิ่งเขาสังหารศัตรูได้เยอะเขาก็จะยิ่งใช้สกิล ulti ได้บ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับทุกคนโอเคและนี่คือความสามารถทั้งหมดของฮารักนะครับแสงมืดตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะบอกเลยนะทุกคนว่าโกงมากๆแค่เราอ่านเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ามันโกงยังไงเนาะแล้วก็สกิลของเขาเนี่ยเป็นการ สังหารศัตรูแล้วก็ทำ damage แบบไหลไปเหมือนน้ำเลยนะคือฆ่าได้ตัวหนึ่งปุ๊บไปฆ่าตัวอื่นเพิ่มนะครับยิ่งฆ่าได้เยอะเขาก็ยิ่งโกงนะครับได้ทั้งค่า status จากศัตรูต่างๆมานะครับมีการ CC มีเพิ่มเลือดมีเพิ่มความไวโอ้โหเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีลูกแก้วเยอะมากนะครับผมก็ยังแนะนำอยู่ดีนะว่าอย่าเพิ่งรีบสุ่มเนาะบางทีจากที่หลายๆคนเขา test ออกมาแล้วว่าเขาเก่งสกิลมันโกงยังไงเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้ไงแต่ว่าพอเอาไปใช้งานในสถานการณ์จริงเอาไปใช้งานในด่านที่มันตึงจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่คิดก็ได้นะยังไงก็รอให้มีคน test ออกมาเยอะๆก่อนนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องรีบสุ่มเนาะได้ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะรอให้คนที่เขามีงบเนาะเขาไปสุ่มมา test ให้ดูก่อนนะครับถ้าชัวร์แล้วว่าสุ่มมาแล้วมันคุ้มจริงๆเนี่ยเราค่อย สุ่มก็ได้นะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะใครที่อยากดูรีวิวตัวนี้แบบเต็มๆนะครับรอเลยเข้ามาเดี๋ยวผมจะสุ่มจัดหนักจัดเต็มให้ดูแน่นอนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวออกมาให้ดูอีกทีนึงนะครับยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ